สวัสดีครับพบกับรายการ Foxred Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Minecraft Pokemon เซิร์ฟไทย Pixmon นะครับ ก็พบกับคุณ เอ้ยอย่างเงียบดิเฮ้ย เอ้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ
ไอ้นี่ก็ด้วยไอ้นี่ โอ๊กอันนี้โอ๊ตกับโอ๊ตนะครับพูดดีครับ
เฟิร์ส ไอ้ เราชื่อว่าเฟิร์ส
ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
เนี่ย
ก็
มีไมค์แต่ไม่กล้าพูดปัญญาอ่อน
ใคร
ปัญญาอ่อนชิบหายเลยครับพูดตรงๆเลยครับ
ติดตามรายการถ้าใครติดตามรายการผมที่ชื่อว่าเฟิร์สคุณชาก็วันนี้ก็เป็นแขก พิเศษมากเลยก็วันนี้มาเล่นแบบ
มาเล่นกันแค่3คนชิวๆสบายๆครับ
จากคนนี้แล้วนี่แหละนะ
ไม่แหลกนะครับไม่เลยครับจัดไป
พอดีว่าไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะก็มาเล่น
ก็มาเวลโปเกมอนเช่นเคยครับหลังจาก part ที่แล้วไปแลก
โอ้ เสียจริงเลย
หลังจาก part หลัง part ที่แล้วนะครับหลัง part คือเบื้องหลังนะครับ ไปแลกโปเกมอนมานะครับจากตัวเกงก้าก็เปลี่ยนเป็น ตัวฟูเทล่านะครับมังกร ฟอสซิล ลุยเลยดิเอา
ก็วันนี้ผมจะพาพวกคนไปหาบอลดูนะครับ
เดี๋ยวสิครับ เอาตีดิ
เดี๋ยวผมก็จะเป็นคนนำทางพวกเขาไปนะครับก็ผมเป็นคนเชี่ยวชาญในการไปหาโปเกมอนอยู่แล้วเดี๋ยวผมไปหาโปเกมอนเลยผมก็ อันนี้ก็ นี่จำจะบอกได้ถึงนี่แหละโอ้คิดไปด้วย
ตีดิตีมันดิไอ้ไดโอลู ตีมันสิเฮ้ย ใครก็ได้ช่วยสนับสนุนมีเบ็ดตกปลาก็ช่วยหน่อยนะ มันจะตายแล้วเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยนะไอ้เบือก
ได้แล้วเย่ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยเราจะจับตัวแม็กมักดีกว่านะจะ
อยากได้ตอนไหนก็
ตายเลย
อยากได้ตอน
หนูแม่งจะจับตายเลย เอาแล้วไฟ โอ้จะจับตายเลย
ก็เดี๋ยวจะไปเป็นคนนำทางพวกเขาไป
ปะ โอ๊ตนำทางครับเอ้ยโอ๊ก
ก็เดินตามมาได้เลย
โอ๊กนำ
ขอรักษาโปเกมอนแป๊บหนึ่ง
ฉันจะเป็นคนเดียวที่แพ้ที่สุดในโลก
ขอตัดคลิปไปนะครับเพราะรักษามันแบบนานโคตรของความว่าโคตรโคตรนานเลยครับ
จริงเปล่าจริงเปล่า
ไม่จริงครับ อ้าวกลับมากันอีกครั้งครับ
อ้าวของเขาหลุดว่ะเอ้ย ของเขาแม่งหลุดอ่ะ
เป็นพระแสงเลเซอร์อะไรอีกครับ อุ้ยแมงมักเราต้องจับให้ได้
อ้าว อ้าวเขาหลุดอ่ะเขาหลุดอ่ะ
เข้าใหม่เลยครับโง่หรือฉลาดครับหลุดแล้วก็ต้องเข้าใหม่ดิ
น่าจะฉลาด
ก็ เป็น อะไรจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะ ยูโรกับ
กัดอีกรอบนี้จะตายเปล่า เออเลือดเหลือหนึ่งแล้วตอนนี้แหละได้โอกาสจับครับ
ได้
ไปเลยเก็ตบอลลูกเดียว ไปเลยครับ
เพื่อจะจับได้เราจะว่าจะจับได้ไหน
ไม่รู้ จับไม่ได้ก็เจียนติ้งเจียนติ้งอย่างเดียว
ก็เดี๋ยวจะเป็นคน มันเป็น มันจะพูดนะ
มาลุ้นกันครับว่าจับได้หรือไม่ อ่ะครับไม่ได้นะครับ เสียบอลไปแล้วหนึ่งลูกครับ
ขอให้จับไม่ได้ตลอดกาลเลย
สวยเลยครับ เฮ้ยห้ามโดห้ามโด
ก็ทุกคนตรงตามมาเดี๋ยวจะ
คุณโอ๊ต มีโปเกบอลอีกสักสองสามลูกไหมจะจับอีกอะอยากจับอะ เฮ้ยขอดิได้ป่ะขอได้ป่ะอยาก
บอลแดงมีเป็นเซตเลยอ่ะ
เอาบอลแดงไปนะบอลแดง
จับตัวนั้นอะ เออได้
บอลแดงมันมีอยู่3-4 ลูกอ่ะ
ขอโอ้ลูกเดียวมันจะจับติดได้ไหมไอ้เบื้อกเอ้ยโง่เฮ้ยอย่าโดอย่าเพิ่งโดอย่าเพิ่งโดอย่าเพิ่งโด ขอแป๊บขอแป๊บ
แย่งกันเอง
เออขอบคุณมากครับ
ขอ 10 ลูกขอ10
ไปเลยจับอีกรอบ
ลูกนะเฮ้ย
อีกรอบอีกรอบหนึ่ง
ที่เราให้อ่ะขอให้
ถ้าจับแล้วมันเหลือเดี๋ยวก็คืนให้ครับ
อยากได้10 ลูก เหยียบหัว ไม่หลุดเลยนะแต่บอกว่าหลุดหลุดหลุดเลย เหยียบหัวมันจะมาไม่หลุดเลย โอ้ยหัวไม่หลุดเลย
ถ้ามันหลุดนะจะขำให้
ถามดิ
ใครยืนบนหัวโปเกมอนเราจะหลุดนะครับ
แต่เถียงแล้วนี่ไง หลุดไหนหลุด
ทดสอบ
ไหนยื่นใหม่ดิ ยื่นแบบนานๆเลย
มาดูได้ได้ ไม่ได้ โอ้ยตัว มันเป็นตัวใหญ่
เวรกรรม
โอ้จะตายแล้วเฮ้ยไดโอรุใจเย็นนะเฮ้ย ตีมันดิโอ้โหแจ่มมากครับตีได้โอ้โห
โอ้ยเจ็บ
ซาบซึ้ง ซาบซึ้งเหลือเกินเหลือเกินนะครับ
เหยียบหัวเพื่อ หลุดเลย
บอกแล้วไม่เชื่อว่ามันหลุดไอ้เบื้อกเอ้ยโง่จัง ไดโอรุอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดองที่อย่าพึ่ง
หลุดแป๊บเดียวเอง โอ้ยไม่ต้องการเหยียบหัวเจ้าเจ้าเป็นเด็กสาวเป็นภาษาโต เอ้ยขอบอลมากที่
เออตายแล้วเออตายแล้ว
คุณอยากให้บอลมาขอบอลมา
ไม่เป็นไรมีโคแบ็กอยู่
เอาโอ้เลย โอ้ออกอ่ะไม่เชื่อ เป็นเลย
ยับเข้าเลยลูกพ่อ เฉียบสุดมันโคแบ็ก เฉียบสุดมันไปเลยอากาศอีกรอบสิ เฮ้ยคราวนี้อย่าเพิ่งเยี่ยงนะตัวสุดท้าย
เอาหรอก
เนี่ยแหละดีมากดีแมกดีแมก ดีมากดีแมก
โอ้ไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะตอนนี้
ถ้าจับได้นี่สุดยอดครับ หาไม่ยากหรอกครับ ถ้าถ่ายติดใครก็ ถ้าถ่ายติดคนในเซิร์ฟก็
โอ้มันไป เนี่ย
ช่วยไม่ได้
โอ้มันหลุดไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ติดครับพี่น้องลูกแรกไม่ติดครับ
โอ้ โห
โอ้โดนตีเลือดเหลือง จับอีกลูกสิ เอ้าคุณโอ๊ตหายไปไหนครับไอกาลีน่า
โอ๊ตมันหลุดไม่รู้ดิโอ๊ตมันไปเล่นอะไรเราก็ไม่รู้อ่ะตอนนี้
มันหายไปก็อย่าเพิ่งมาสนใจ จับโปเกมอนแล้วก็
รู้สึกว่าเขาจะเล่นไม่ได้แล้วว่ะ
เป็นไรอ่ะ
เพราะนิ้วเจ็บ
โอ้โถ
ยังเล่นไปเลยโอ้ยและอย่างจะดูวอลเล่ด้วย
จับไปเรื่อยๆนะครับรอมันจนกว่าจะติดนะครับ จับยากอะไรเช่นนี้ ที่จริงผมก็ว่าไม่กำลังจะพูดไม่ยากมันเด้งขึ้นมาเลยครับ มันจะหมดแล้วครับเหลือ3ลูกสุดท้าย2ลูกแล้วครับ ไปเลยโปเกบอล
ตอนนี้ก็ผมก็จะมาดูเป็นยูโร
โอ๊คครับโอ๊คครับมีบอลไหมครับ
ต่อนะ ครับผมไม่ให้ครับ ไม่ได้ครับผมจะทำนะครับ นะครับ คืออะไรครับขอให้ ก็ ในที่ผมใส่ชุดก็ อะไรแบบแค่
บอลหมดแน่เลยอ่ะ บอลสุดท้ายต้องเดิมพันนะไม่น่าเชื่อเลยครับต้องเดิมพันคุย
ไปแล้วนะ เลยนะ ที่ถ้าไม่ใช้เอาคืนมานะ
ไม่ติดครับพี่น้อง อะไรครับไม่น่าเชื่อ
ตายตายตาย
บอลหมดแล้วมันบั๊ก ผมขอตัดคลิปไปตอนที่จับได้นะครับ โชคดีครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับ
แต่ได้
คือจำไม่ได้ฆ่าทิ้งสถานเดียวมันก็หมดแล้ว มารักษากันก่อน
ตัวอะไรเนี่ย
งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ